เอาละก่อนอื่นต้องขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะอยู่กับผมนะ Zylnazter นะครับจาก part ที่แล้วนะครับหลังจาก save เราไปเอา เอาไอ้นี่ไปยิงเล่นมาไอสัตว์ แม่ง รู้สึกดีครับต่อไปทุกครั้งของการ save ก็จะ เอาปืนไปยิงเล่นก่อนโอเค มาต่อกันเลยนะสำหรับ chapter ที่สี่นะครับจาก part ที่แล้วจริงๆมันให้เราไปประตูทางขวาก่อนนะครับแต่ว่าเรา ต้องหาที่ save เราเลยวิ่งมาทางซ้ายก่อนก็ นะ มาลุยกันต่อเลยไอ้เหี้ยอะไรสีฟ้าฟ้า Yeah bitch โอ้ยเหี้ยหิวข้าวอ่ะสัตว์ เออเหมือนประตูสองห้องมันจะเชื่อมกันนะเอาจริงๆมี unlock ได้แล้วมีอะไรให้กูเก็บไหม ควยอะไรเอากระสุนมา นี่มี audio log ด้วย อยากรู้มากเลย มันคือเหี้ยอะไร มันจำเป็นมากป่ะทำไมมันมีให้เราเก็บตลอดเวลาไอ้ห่า นี่เราอยู่ในโบสถ์นะครับ ก็ เสียงเหี้ยอะไรก็แก๊กก็แก๊กพ่อมึงไงสัตว์ไม่มองแล้วกลัวไปแล้ว Hello guys โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาอีกแล้วไอ้สัตว์นี่มึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยนี่แม่งเป็นควยเลยชอบมาสิงชาวบ้านเขา ทำไมผมมีความรู้สึกว่าไอ้ข้างล่างแม่งน่ากลัวจังวะคุณ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยอะไรเรา อีกแล้วเหรอ อีเหี้ย เฮ้ย เหี้ยเอ้ย สัตว์ ควยอะไร โอ้ย โดดใช่ทำเหี้ยอะไรสัตว์ อย่าวิ่ง โอ้เวลาเจอเยอะแล้วผมสติแตกทุกทีครับ ห่วยเอ้ย มันเยอะแล้วแบบแม่งมาพร้อมๆกันเงี้ยบางทีก็นะ อีดอกใจเย็นๆมาทีละคนสองคนก็ได้กูก็รับมือไม่ไหวแล้วครับ เฮ้ยตรงนี้มีประตูอะไรเหรอ โอ้โอเป็นเหมือนลิฟต์ว่ะเดี๋ยวก่อนผมขอ สำรวจ item ก่อนเนาะ ว่าห้องนี้มันมีอะไรให้เราเก็บอีกไหมวะ เชี่ย คันจักรแลชิบหายแม่งไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน อยู่แต่ห้องครับช่วงนี้เป็นเหี้ยอะไรอากาศหนาวชิบหายสัตว์คือแบบกูแค่แบบ คือกูอยู่ห้องเฉยๆกูก็โอ้ต้องใส่ชุดกันหนาวเล่นคอมอ่ะคุณ ความหนาวนี่มันสุดยอดไปเลยนะครับ Hello guys อืมนั่นมันรูปใครวะไอ้สัส ไปทางนี้ใช่ไหมเอ้ย Save station คนเลยทางนี้มี bench เหรอเฮ้ย แป๊บนึงว่ะ เอาแล้ว ห้องนี้คือห้องอะไรสัตว์ object แม่งให้ไปทางนู้นด้วยคุณ นี่ห้องเหี้ยอะไรวะ เอ้ยห้องก็ห้องตอนแรกอะเนาะ แล้วมันเสียงตัวอะไรสัตว์ กลับไปละ กูกลัว โอเคไปต่อครับ
Welcome to Indoctrination. A church
Have you ever felt like you were
อู้
seminar is currently in progress.
meant to be part of something bigger?
ห้องเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
Then maybe Unitology is for you.
Wait for the next available church associate.
Founded two hundred years ago
Indoctrination is a planned joyous event.
by our savior,
เก็บอะไรจากระยะไกลได้เราต้องเก็บก่อนครับผมเชื่ออย่างนั้น
one day, all mankind will be united in the power of a sacred artifact known as the Marker.
เชื่ออะไรเนี่ย
Call his prophecy Convergence. Imagine it. All mankind
จะมีอะไรไม่ได้มีห้องกระจกอย่างงี้สัตว์กูโคตรกลัวเลย
with one mind,
ไม่มีหรอกเนาะ
soul, no war,
เฮ้ย
no fear.
แล้วไม่เปิดไม่ได้อะต้องทำไงวะ
Sounds like an ideal world to you, then look no further.
มันให้เราเข้าห้องนั้นอะ
Is coming.
แต่คือกูเข้าไม่ได้ไงสัตว์ กูก็ต้องมาห้องนี้ก่อนใช่ไหม Hello guys
Ever felt
นี่อะไร
maybe
อ๋อ เอาแผงออกเหรอ
by our savior, Michael Aldrin.
หืมทำอะไรวะเนี่ย
Believed that one day,
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเมื่อกี้มันมีแผงอะไรวะ เดี๋ยวก่อน
known as the Marker.
นี่นี่เอ้ยไม่ใช่จะเอาเก้าอี้ไอสัตว์ไปไหนแล้วอ่ะแผงนั้นนี่ไง เอามานี่ งงว่ะให้กูทำอะไรเนี่ยสัตว์ อ๋อ นึกออกแล้วนี่แน่นอนทำอย่างนี้ อ่า โอเค แล้วประตูตรงนั้นก็จะเปิดออกนะครับแล้วเราก็ โอเคได้ text lock มาซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่าทุกวันอ้าวน่ากลัวอีดอก ประตูห้องนั้นใช้งานได้แล้วนะครับก็ต้องใช้ stasis ในการข้ามไปนั่นเอง
Please replace the fuse for the Observation Center door in the junction panel.
หืม
Vandalism in the church is not permitted.
โอ้ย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  อุ้ย อีดอก อ้าวไอ้เหี้ยนี่ยังยังไม่ออกไปอีก โอเคมีเหล็กอยู่ก็ไม่บอกกูก็ใช้นี่เปลืองเลย จริงเราน่าจะ รอให้นี่เนาะ แบบ น่าใช้ stasis หน่อยอะเมื่อกี้คือลืมไง ควยนี่ก็ยากอีก อืมปิดนานเลยเฮียควยอะไร โอเค ได้ละโอ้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  ภาพหลอนมาอีกแล้ว มันเกิดจากเฮียอะไรเนี่ย อีสัตว์ เราโดนภาพหลอนตามโจมตีตลอดเลยครับซึ่งมันมันเกิดจากเฮียอะไรวะ อีดอกมี save station เอาหน่อย save ครับ เพื่อความปลอดภัย นี่เป็น chap ที่สี่แล้วนะครับเอ่อภาคนี้มันมีกี่ chap วะ ภาคที่แล้วจะมีสิบสอง chapter นะฮะเอ้ยอะไร เฮ้ยเปลี่ยน security suit ไอสัตว์เป็นชุดยามแล้ว ความเท่ว่ะ เรามีชุดยามครับจังหวะนี้ มันจะต้องไปต่อใช่ไหม โอเค เป็นช่างแอร์กันครับมุดท่อหน่อย บึดจำบึดบึดจำบึดนี่เราจะกลับตัวได้ปะ กลับได้ด้วยเออเพิ่งรู้ แต่คนอย่างผมเดินหน้าอย่างเดียวครับไม่มีการถอยหลังกลับเลยทั้งนั้นนะฮะแหม feeling เท่ What's up guys เนี่ยชอบหันหลังออกโอ้ยเฮ้ยเฮียอะไรเฮียอะไรกูกำลังจะพูดเลยชอบหันหลังออกเดี๋ยวก็โดนแดกไอ้สัตว์อุ้ยอุ้ยอุ้ยกด E รัวๆกด E รัวๆ อ้าว Isaac เป็นควยอะไรเนี่ย อะไร อีโรคจิต ความโรคจิตของมึงนี่มันน่ากลัวนะครับจะเอาเข็มแทงตาตัวเองห่วยควายเอ้ย ให้ออกประตูนี้ใช่ไหมยังไม่ออกเว้ยมีของให้เก็บกูก็เก็บก่อน ไม่เก้าอี้บางตัวก็ดึงไม่ได้วะมันหนักไปเหรอเอาแล้วกูยิงเก้าอี้ทำไมเนี่ยเปลืองกระสุนเนี่ยสัตว์ Hello guys เอาศพมาแอบก่อนครับ เผื่อจะมีไอตัวสิงศพมานะครับแม่ มันน่ากลัวจริงๆไอสัตว์ให้ไปทางนู้นว่ะ นี่อะไร มันให้ไปทางนู้นว่ะ แต่ผมอยากลองเข้าห้องนี้ก่อนอะ เอ๊ะมันก็เชื่อมกันหมดเนาะ อืม เคเค หยิบไปด้วยเผื่อได้ใช้ว่ะ อ่า บรรยากาศโคตรเครียดเลยครับจังหวะนี้ อืมโอ๊ย ตัวอะไรวิ่งไปอ่ะ อีดอก เอาแล้วไง เอาแล้ว มีการวิ่งไปมาเกิดขึ้นนะครับ โอ้โหกูต้องลงไปข้างล่างจริงดิ อ่าเห็นแล้วเครียด คือข้างล่างมีอะไรอ่ะไม่กล้าลงไปอ่ะไอสัตว์เอ้ย พ่อมึงตายอ่ะก็ให้ลงไปบูบูบูไอ้เหี้ยกูอยากจะเล่นแบบ stealth บ้างมีไหม มีไหมจ๊ะ นายนายมีถั่วไหมนาย ตรงนี้มีลูกกรงครับแปลว่าต้องมีทางออกทางเดียวโอเค แล้วก็ไม่ต้องระวังหลังนะ โอ้ยเสียงอะไร ฟังแล้วดูมันวิ่งเร็วจังเลย มันต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก โอ้ยมี marker เอามาได้ไหม อืม เอ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไร กูจะไม่ออกไปไหนทางนั้นนะ โอ้ยเหี้ยขนลุก ผมกลัวจริงๆนะไอ้สัตว์ มีปืนนี้ไอ้เหี้ย เทสหน่อย แล้วสรุปมันมีใครอยู่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย อ๋อมึงจะส่งเสียงอะไรนักหนาเนี่ยคุย โอ้ย เอ้าประตูพัง
Dana, I'm locked out.
ชิบหาย แล้ว
There's something in the church. It, it broke the door.
Hang on, I'll try to override all the gates in the area.
Hurry.
เฮ้ย
There's something out here, too.
อะไรอีก ฉันได้ยินอะไรบางอย่างจากตรงนี้แม่งน่ากลัวมากๆไอสัตว์นี้กูเติมบทเองเลย ไหน มึงอยู่ไหนกันเนี่ย จนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นเหี้ยอะไรสักอย่างครับ ใจคอแม่งก็จะให้กูรออยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์ ลองหันหลังซิเผื่อจะมีอะไรโผล่มา เพื่อนๆครับ ตัวเหี้ยอะไรไหลสัตว์ แม่งก็มาแต่เสียงเนาะอีเหี้ยนี่ กูมีปัญหากูยิงระเบิดขู่ไว้ก่อนตามนั้น object แม่งก็ไม่ได้ให้ไปไหนเลยอะคือแม่งให้อยู่ตรงนี้ สรุปผมต้องวิ่งออกไปใช่ไหมจะออกไปแต่ขอบฟ้า เอ้ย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 ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร อู้อู้อู้ โวยอะไรสัตว์ เฮ้ยเหี้ยเยอะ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  เยอะมากเยอะมากชิบหายแล้วประตูเปิดออกโอ้โหสามทิศทางไอ้สัตว์ เอาแล้วไง มึงแอบเห รอ
I don't think I can open.
มันมีตัวแอบอยู่ครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยอืมเดี๋ยวกูตายนะไอ้สัตว์ มึงได้เลยมึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ รู้สักทีว่ามันเป็นตัวอะไรครับไอสัตว์มึงมา พวกตัวเหี้ยนี่ เดี๋ยวมึงรู้เลย ป่วยอะไร เฮ้ยอีเหี้ยนี่ชอบวิ่งชนว่ะ ป่วยอย่าทำกู โอ้ยกูเติมเลือดเออ นี่ไง กูตายเลยสัตว์ เอาแล้วลากกูไปไหนอีก โถอีตัวเหี้ยไอสัตว์ ในที่สุดก็รู้ครับว่ากูเจอกับอะไรอยู่ ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวใหม่ครับยังไม่ไม่เคยเจอในภาคที่แล้วอะเออ เย็ดแม่นักวิ่งจริงๆไอสัตว์มีเล่นซ่อนแอบกับกูด้วย ควย มา ได้เลยครับมึงจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้ จะไม่กลัวอะไรมึงเลยอ่ะกูพูดแค่เนี้ยมา everything จริงกับเบลกูรู้แล้วมึงจะมาไม้ไหนสัตว์กูจะวิ่ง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  เอาให้รู้เลยครับว่าใครเป็นใครกูคือ Isaac นิวตันไอสัตว์ มา ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นไอ้เหี้ย มึงวิ่งมาเลย เอาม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 ึงเข้ามา ครับผม พังไปเลยสัตว์
Dana, I'm locked out.
มา มา
There's something in the church. It, it broke the door.
Hang on, I'll try to override all the gates in the area.
Funny. There's something out here, too.
อืมมาเหอะ แล้วตกลงให้กูทำอะไรอ่ะกูก็ต้องเดินไปอีกใช่ไหมใช่ ป่วยอะไรสัตว์ ป่วยอะไรพวกมึงอะอะ
Isaac! I don't think I can open...
เหมือนเดียน่าพยายามจะคุยกับเราครับแต่เราไม่มีเวลาจะคุยนะไอสัตว์ วิ่งมาเดี๋ยวล้มไอ้โง่เอ้ย คุย
Dana, you there?
Isaac, I can't unlock the elevator. Can you do anything from your end?
Let me see what I can do.
Okay,
มีลายแหลกครับแต่ว่า
once you're through, you'll go through the funeral wing of the church and down into the crypt. It's very important you not disturb.
ตรงนั้นเรา อะไรวะนะ นั่นมันอะไร
No, no, Earth Cub can't jam us in here.
ไอ้เชี่ย
Not in here.
Dana! Dana! Important that I what?
ชิบหายสัญญาณโดนแจมอีกแล้วไอสัตว์เอ้ย นี่อะไรนี่ ต้องแฮกก่อนใช่ไหม แฮกก็ได้สัตว์มา ไอพวกเคียนี้จุดอ่อนอยู่ที่ขาจริงๆด้วยครับเพราะว่ามันมันวิ่งไวเนาะดังนั้นถ้าตัดขามันได้ก็จบครับ แฮกแฮกไปสัตว์ไหนแฮกแฮกแฮกไหนไหนหาไม่เจอโอเคเจอละ ไป สุดท้ายเดียน่าก็ไม่ได้ช่วยคุยอะไรกูเลยสัตว์ เฮ้อ มีโอ้ power not ครับ กระทืบหน่อยอีดอก <laughs> โอ้ลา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  โอ้โอ เก็บไม่หมดอ่ะ มาไอสัตว์ กูพร้อมรับมือเสมอจังหวะนี้ ครับผม อุ๊ย อะไร มีเดียเมดแพ็กดูดิมีอะไรทิ้งให้ได้บ้าง มีแต่ของสำคัญว่ะ เฮ้ย เพิ่งรู้ว่าไอ้นี่มันใช้ได้ด้วยนะ ไอเอ่อ stasis pack ก็คือเอาไว้เติม stasis แน่ๆ เพิ่งเคยกดใช้อะภาคหนึ่งผมโยนทิ้งหมดเลยสัตว์ นึกว่าแบบเป็นเครื่องมืออะไรอย่างงี้ มันจะ drop มาเยอะๆทำเหี้ยอะไร เคยคิดนะ ประตูนี้เชื่อมกับอะไร gift shop อืม มีที่เติมตรงนี้งั้นเดี๋ยวไปไอ้นี่ก่อน จะเป็นประตูเดียวกับที่เรา save ตอนนั้นนั่นแหละครับ เอา schematic มาก่อน นี่เปลี่ยนชุดเลยสัตว์ สองหมื่นเหรอวะ ก็เอาอ่ะ ต้องเอาครับ สองหมื่นครับ เพราะว่าความหล่อมันไม่ มันไม่เข้าใครออกใครหรอกครับ เราต้องการที่จะมีตัวละครหล่อๆ ไม่ว่าจะเล่นเกมสยองขวัญก็ตามนะครับ ไง มาดูกันว่าชุดยามจะเป็นยังไงไอสัตว์ ออกมาใส่หมวกรปภนี่กูฮาเลยนะไอ้เหี้ย อ้าว สุดยอดเลย สุดยอดไปเลยครับ ไม่มีตะขาบบนตัวไอ้เหี้ยดูความหล่อของ Isaac นี่นี่นี่ เย็ด หล่อว่ะไอ้เหี้ยสุดยอด ไม่นะเชื่อเลยเนี่ยครับ สุดยอดไปเลยครับ สุดยอดมากๆ ควรจะซื้อลายกันไปปะ ค่อยก่อน ดูนี่ inventory มีอะไรให้เราขายบ้าง อืม ก็ยังไม่มี เดี๋ยวภาคนี้ผมจะลองใช้ปืนให้แตกต่างจากภาคที่แล้วดูนะ คือภาคที่แล้วผมจะเน้นเป็นพวก เอ่อ เป็นปืนเฮียแล้ว contact beam ที่ชาร์จชาร์จอ่ะ เออ มันยิงบอสแรง ภาคนี้จะลองเอาไอ้พวก plus gun อะไรมาด้วย เอ้ย force gun อู้ นี่เป็นโบสถ์เหรอ เป็นอะไรเราอะ
Those who have been fortunate to be
เฮ้ย กูทำอะไร เฮ้ย ตรงนี้มีเหล็กครับ เอาเหล็กมาด้วย
souls
เจอได้อะ
now into protective custody.
นั่นไง พูดปุ๊บมาปั๊บ ไอสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย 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 วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว โอ้โห เอาว่ะ ลูกๆแม่งก็โคตรเยอะเลยสัตว์ ไอพวกตัวปลิงนี่มันคือตัวอะไรวะเฮ้ย ที่รู้ๆคือแม่งเยอะครับ นี่อะไร Stasis Pack โอเค เก็บไว้เก็บไว้
And this is what we know to be true.
แม่งขึ้นมาจากข้างล่างไอ้สัตว์
We pray
มีเสียงเหมือนใครพยายามสวดอะไรอยู่ไม่รู้อะ
to pay respect
ซึ่งฟังแล้วไม่ได้รู้สึกดีเลยนะไอ้สัตว์ Hello guys เรามีคัมภีร์ไบเบิลครับ ไงสัตว์ เจอหนังสือเข้าไปถึงกับยืนขึ้นเลย ดูท่าตายแล้วก่อน ไขว้มืออะไอ้เหี้ยเท่ว่ะ นี่มันฮิปฮอป เกะกะออกไป แม่งโคตรเท่เลยเพ่สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห ดูมันโดน เรายิงหนามไปตรึงแขนมันไว้สองข้างเลยครับ เท่มากๆ ลิฟต์มาได้แล้วดิ ลิฟต์นี่ก็นานจังเลยสัตว์ โอเค guys ไปต่อครับ Javelin นี่มีกระสุนแค่ห้านะครับ ยิงแล้ว reload บ่อยมาก อันตรายเหมือนกัน ช่วงจังหวะ reload เป็นช่วงที่เราค่อนข้างง่อยครับ ทำเหี้ยอะไรไม่ค่อยได้ นะจ๊ะ ลิฟต์โคตรหลายชั้นเลยว่ะ <coughs> โอ้โอ้ what's up guys ทางยาวแบบนี้ค่อนข้างสบายครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไร จากที่เล่นมานะ มันจะ โอ้ ว้าว มี save station ด้วยเหยียดแมม chap ห้าแล้วคุณดีว่ะ อ่าเหมือนจะเล่นได้ไม่เท่าไหร่นะ chap นี้ เพราะว่า part ที่แล้วอาจจะว่าเล่นเกิน แต่มันก็ไม่ได้เกินเยอะแต่บาง part มันก็สั้นจริงๆอ่ะ มีหมวก เป็นหมวกยามครับ ดังนั้นเราก็ save แล้วกันเนาะ อืม เราจบ chap สี่แล้วสุดยอด มันไม่กี่นาทีเองว่ะ งงตัวเองแบบ ไม่เป็นไรได้เจอศัตรูใหม่ๆ แล้วก็ได้ชุดใหม่ก็โอเค ดูตรงแขนดิเท่อะจริงๆนะเอาสำหรับ part นี้ของ Deadspace นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ไว้มาสยองกัน part หน้า เดี๋ยวจะรีบๆอัพ นี้ทิ้งช่วงไปวันสองวันต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่าไม่ว่างว่ะ ซ้อมทีมอะไรเงี้ย อืม ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอสวัสดีลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะไอ้เหี้ย <coughs> bye bye
Holy shit!
Holy shit!